ไม่ไหวแล้วต้องเพิ่มพลัง
เป็นไงบ้างวะอาม
ไม่ลงเลยพี่ทำอะไรให้ผมกินเลยดิ
อยากกินอะไรอ่ะ
ต้มลาบหมูพี่ใส่ผักกาดดอง
จัดไปครับผม
อ่ะเบียร์ไหม
เย็ด LPT Restaurant วันนี้ภูมิใจเสนอ ต้มลาบหมู เรามาดูส่วนผสมครับเรามาดูส่วนผสมอันดับแรกเลย ลาบหมู นะครับ ผักชี ผักชีหอมครับ ต้นหอมนี่ที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วก็ ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดก็คือ ผักกาดดอง ตามด้วยน้ำผักกาดดองนะฮะ
ทำอะไรกัน
กระเทียม
เริ่มอดใจไม่ไหวแล้วครับผม
นะครับ น้ำปลานะครับแล้วก็
ว่ามันต้องอร่อยแน่เลย
เกลือ
พรีเซนเตอร์เอพรีเซนเตอร์สาวสวยของเรา
น้ำมะนาว เรามา
พรีเซนเตอร์สาวสวย
ตั้งขอเดี๋ยวใส่ผ้ากันเปื้อนนิดนึงครับนะฮะ การป้องกันการเปื้อนนะครับ ใส่ไงล่ะเนี่ย สุดไม่ได้นะครับอย่าลืมนะฮะ
เชื่อพี่ดูได้
LPT นะครับ Restaurant วันนี้เราไม่ใช่ LPT Skate แต่เป็น LPT Restaurant นะครับเดี๋ยวจุด เราต้องตั้งน้ำ ตั้งหม้อ ด้วยไฟถึง 1,000 องศานะฮะ
นี่คือทรพีครับผม
ทับพี ทับพี ทับพี
เอาละ
กระเทียมนะครับอันดับแรกครับเพื่อให้กลิ่นหอมนะครับกระเทียมสับหยาบๆนะฮะใส่ลงไป
โอ้สัตว์ต่อก่อนนะ
อืม
ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับเพื่อว่าที่จะให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะฮะ
อืม อืม
ต่อไปเราก็ต้องรอให้น้ำเดือดเพราะว่าเราจะได้เอาลาบหมูลงไปไม่ใช่ลาบหมูธรรมดาด้วย ลาบหมูตลาดโนนทันด้วยนะฮะสุดยอดจริงๆ
เฮ้ยนี่มันลาบหมูฮิปฮอปนี่หว่า
แล้วอะไรอ่ะแล้วหมูฮิปฮอป
ลาบหมูแซ่บแซ่บแซ่บลาบหมูแซ่บแซ่บ
ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาลาบหมูลงไปนะฮะ ก็ใส่ลงไปก็คือผักกาดดองนะฮะ
เอ้าโปรเก็ตไปไหน
โอเค แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือน้ำผักกาดดองครับ จะให้รสชาติที่กลมกล่อม นะฮะ แล้วก็ใส่ลงไป
มาแสงมาแสงมาแสง
อ้าวเนื้อไปไหนหมด อร่อยมากเลยนะ
พี่ไงผมกิน เรามีถ้วยเราเผื่อคนกินไหมเนี่ย
ใส่หมดเลยแล้วกันนะฮะ
เราไม่มีถ้วยครับผม
กินในหม้อนี่แหละครับ
นั่นดิ
หม้อครับ
เดี๋ยวรอปรุงรสแล้วก็เดี๋ยวเอาพร้อมขึ้นเสิร์ฟได้เลยครับ รับรองว่า อามกินแล้วต้อง ยิ่งกว่าป๊อปอายเชื่อผม ตอนนี้เรามีหม้อไฟนะฮะ
ชามะนาว ชามะนาว
มันเพิ่มให้ความ
กาแฟ
อร่อยของต้มลาบหมูเรานี้มี ความจัดจ้านในการรสชาติอาหารเพิ่มขึ้นด้วยการใส่หม้อไฟ
ไฟอยู่ไหน
นะฮะไฟเดี๋ยวตามมาครับครับผม
ต้องถือไว้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวขอชิมอีกสักครั้งนะครับ
พรีเซนเตอร์คนใหม่เอาพี่เดี๋ยวเขาไม่ได้ออกกล้อง ไม่รู้เหมือนกันมัน
ผมว่าพอดีแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวใส่ ผักนะครับ ซึ่งเป็นต้นหอม ก็เดี๋ยวจะทำให้เพิ่มให้มีสีสันน่ากินขึ้นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ
เกลือใส่ไหม
ดูหน้าตาครับต้มลาบหมูของเรา รับรองว่ากินแล้วเพิ่มพลังแน่นอน นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวลองขอชิม
หอม
เดี๋ยวให้มาร์เกอร์ชิมแล้วกัน นะฮะว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคครับ เป็นไงครับ
ร้อน
ร้อน
อะไร
อร่อยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวเราเสิร์ฟเลยดีกว่านี่LPT RESTAURANT ออกมา ทำอาหารที่นอกสถานที่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้หลาย ๆ ท่านได้ชิมกันว่า
กินแล้วสวง
จะเป็นยังไงนะครับกับเมนูนี้ แต่รับรองว่าต้อง ถูกใจหลาย ๆ ท่านแน่ ๆ นะฮะ
เทเลยดีกว่าพี่ผมว่า
ต้มลาบหมูของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวให้ น้องๆเพื่อนๆจากร้อยเอ็ดวันนี้เข้ามาเยี่ยมที่สนาม
ใส่พริกใส่พริก
เอ็กตีมของเราจังหวัดขอนแก่นนะฮะก็ อยากให้มาลองชิมต้มลาบหมู รับรองว่าชิมแล้วต้องติดใจจนต้องบอกต่อ LPT RESTAURANT วันนี้ต้ม ลาบหมู
เย้ ใส่วิกใส่วิก ไม่
สวนเรามีพลัง ต้องเล่นลงแน่เลย นี่ครับผมขอแนะนำเลย เมนูแนะนำต้มลาบหมู LPT สดเราจะติดใจ เย้
กลับมาทานในความดีใจหน่อยจ้า
กินแล้วไม่มีพลังจริง
I'm shaking slowly to the beat. I like rolling on my feet. So people listen to the sound.